ทุกคนครับ ปัจจุบันนี้นะครับ เกมออนไลน์ก็ได้รับความนิยม และก็มีอิทธิพลเป็นอย่างมากต่อสังคมไทยนะครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่แฝงตัวมาพร้อมกับเกมออนไลน์ที่เราจะต้องทำการระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ เพราะถ้าหากเราสังเกตตามสื่อต่างๆนะครับ เราก็มักจะพบข่าวที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสืบสวนสอบสวน แล้วก็จับกลุ่มผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีประชาชนจำนวนมากนะครับ ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ตกเป็นเหยื่อครับ เกิดความเสียหายทั้งต่อทรัพย์สิน ชีวิต ร่างกาย รวมไปถึงชื่อเสียงของผู้ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้ด้วยครับ ซึ่งทางสำนักงานតំารวจแห่งชาตินะครับ ก็ได้ออกมาเตือนถึง 5 อาชญากรรมทางเทคโนโลยี ที่มักจะแฝงตัวมาพร้อมกับเกมออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดดังนี้ครับ รูปแบบที่ 1 ก็คือ คนร้ายมักจะติดต่อเหยื่อผ่านช่องทางการสนทนาภายในเกม โดยอ้างว่าจะเติมเงินหรือว่าส่งไอเทมในเกมให้ เพื่อแลกกับการส่งคลิปลามกอนาจารให้กับคนร้าย ซึ่งเป้าหมายส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กหรือว่าเยาวชนที่ยังรู้เท่าไม่ถึงการครับ ส่วนรูปแบบที่2นะครับ คนร้ายมักจะหลอกซื้อขายไอเทมหรือว่าเงินในเกมเป็นเงินจริงครับ หรือเมื่อเหยื่อหลงเชื่อโอนเงินจริงให้กับคนร้าย คนร้ายก็จะตัดการติดต่อไปทำให้เหยื่อได้รับความเสียหายครับ รูปแบบที่ 3 ครับ คนร้ายมักจะโพสต์อ้างว่าตนเองรับเติมเงินเกมในราคาที่ถูกกว่าการเติมเงินในระบบปกติ แลกกับการที่เหยื่อจะต้องส่งบัญชีผู้ใช้งานในเกม และรหัสผ่านให้คนร้าย ซึ่งอาจจะได้เงินในเกมจริงครับ แต่ก็จะมีความเสี่ยงที่จะถูกแฮ็ก ID เกม หรือบัญชีอื่นๆที่ใช้รหัสผ่านเดียวกันในภายหลังครับ ส่วนรูปแบบที่ 4 ครับ คนร้ายจะทำเว็บไซต์ปลอม และอ้างว่ามีการจัดกิจกรรมจากทางบริษัทเกมออนไลน์ครับ เพื่อแจกของรางวัล แล้วจะหลอกให้เหยื่อกรอกบัญชีผู้ใช้และก็รหัสผ่าน หรือข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆ ในระบบครับ หลังจากนั้นคนร้ายก็จะนำข้อมูลไปแอบอ้างทำธุรกรรมต่างๆ แล้วทำให้เกิดความเสียหายกับเหยื่อนั่นเอง และในรูปแบบสุดท้ายครับ จะเป็นอาชญากรรมแฝงอื่นๆ อย่างเช่น การหลอกนัดเจอเด็กเพื่อไปมีเพศสัมพันธ์ การชักชวนให้เล่นการพนัน การข่มขู่ ด่าทอ และการหมิ่นประมาทกันภายในเกมเป็นต้นครับ ทั้งนี้นะครับ พี่น้องประชาชนทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ครับ ควรจะต้องระมัดระวังในการสื่อสารภายในเกมนะครับ เพราะเราจะไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่ายครับ ซึ่งคนร้ายก็มักจะใช้โอกาสนี้ในการทำความผิดครับ ส่วนผู้ปกครองนะครับ ก็ควรจะต้องระมัดระวังสอดส่องบุตรหลานของตนเองครับ ไม่ให้ทำการติดต่อสื่อสารกับบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเหล่านี้ครับ ซึ่งหากได้รับความเสียหายนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งความร้องทุกข์ได้ที่สถานีตำรวจในท้องที่เกิดเหตุครับ หรือว่าจะแจ้งความออนไลน์ได้ด้วยตนเองนะครับ ทาง www.thaipoliceonline.com ครับ ซึ่งก็สามารถที่จะแจ้งได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก